ส่งโคตรมาเลยวะ ว่าไงครับว่าไง ว่าไงครับหรอ
ไหมคะ
ว่าไงครับว่าไง
ว่างไหมคะ
ว่างครับว่างว่างว่าไงเอ่ย
ไหนคะ
สวยสวยสวยเต็มบบ
อยู่ธนาคารครับธนาคารธนาคารธนาคาร
สวยหรอ
เราว่างเหรอคะไม่ได้อันนั้นธนาคารเหรอ
มีเวลา10 นาทีครับ ก็อยู่ธนาคารแล้วจะโทรมาทำไมครับ
ไหนไอ้เจออยู่ไหนวะ
จะโทรมาทำไม
ก็คุณอยู่
อ๋อพอดี
คุณอยู่ธนาคาร
เจอ
โอเค
บาง
เอาไม่ใช่คุณเหรอ
ไม่ได้อยู่ธนาคารไม่ใช่
อ๋อโอเคครับนึกว่าใช่ เนี่ยคุณมีเวลาอยู่วัน6 นาทีครับ6 นาที
6 นาที
ผมไอ้นี่พี่ผม
โอเค ส่งจีมาให้หน่อยดิ
อยู่ธนาคารครับ ถ้ามาไม่ได้ก็ไม่ต้องมา
อ๋อไม่ผมเดี๋ยว ผมซอยพี่ผมซอย
ไม่ต้องเวลานะ
ซอยไป
มันชนไหม
มัน 03
เวลาใครจะมาจีบพี่พี่ก็ต้องเล่นตัวเป็นธรรมดาครับน้องพี่ก็ต้องแบบ
ได้
นิดนึงนิดนึงนิดนึงครับน้องนิดนึงครับนิดนึง
คนรอหลอยตลอด
เวลาเราแบบเวลาเรามีค่าเราก็ต้องทำตัวแบบ
ไอ้ครวย
เฮี้ยๆหน่อยๆเข้าใจปะเขาจะได้ไม่เห็นค่า
ไอ้ฟีเล่นเยอะค่าทำไม
เราต้องทำตัวเฮี้ยๆหน่อย
เอาเข้าธนาคาร
ถ้ามันเข้าไปดิ
นะมึงไม่มีเอดีแล้วมันเปลืองของพวกกูป่ะ
นี่เชื่อมันเยอะจัดเลย
ได้
ฮัลโหลมึง รอมันระเบิดมึงกูเข้าไปข้างในเลยนะ
ชัวร์
ไอ้คินว่าไงน้อง
สวัสดีครับลุงจะไปแล้วเหรอครับ แถวบ้านตกคนแก่คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
โอ้ยหลอนโอ้ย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 
โอ้ my gosh
เอ้ย
โอ้ my gosh
ฮัลโหลพี่
โอ้ my gosh
พี่แจ็ค
ครับผม
อันนี้สาวพี่ปะเนี่ยเขาเห็นเขามาร้องแต่เมื่อวานอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ชุบก่อน
อ้าวเมื่อวานคุณมารอใครในแก๊งเนี่ยพี่
กูเกือบฆ่าเขาต่อหน้าสาว เกือบไปแล้วกูเฮ้ยเกือบ
พี่
สวยสวยสวยน้องสวย
พี่ชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
นี่รู้งานนะผม
พี่ชื่อมารีครับ
พี่ชื่อมารีใช่ไหม
ว่าไปครับว่าไปว่าไปว่าไปครับ
มานี่มานี่มานี่มาหาหน่อย
ถองเท้าหน่อยครับถองเท้าหน่อยครับถองเท้าหน่อย
ถอดรองเท้าโอเคแป๊บนึง โอเค
ไม่หายครับไม่หาย
อะไรนะพี่แจ็ค
หายยัง
ไม่หายครับ คนได้เยอะครับร้องอะไรก็ได้ครับร้องอะไรก็ได้
เออคุณไม่มาให้เราจีบอะเมื่อวานแล้วก็เมื่อวันก่อนอะ คุณผิดสัญญา
ยังไงนี่
ช่วงนี้ผม talk business บ่อยครับ
ยังไงนี่
ผมบินบ่อยไง
เป็นบ่อย
ใช่ครับผมนั่ง private jet
ทำไมคนมาตรงนี้เยอะจัง
ไปจิบไวน์มาที่ออสเตรเลียครับมันก่อน
เย่เย่
เออ ขออยู่สองคนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะพี่ชายน้องชายทั้งหลาย
โอ้เราเป็นส่วนเกินพี่ปะไปดีกว่า
ขอแป๊บหนึ่งค่ะ
พี่มี่ปะเราเป็นส่วนเกินไปดีกว่าพี่ปะ
พี่แจ็คพี่แจ็คไม่ต้องยิ้มพี่ผมรู้พี่ยิ้มมุมปาก
<laughs> กูยิ้มเพราะกู
แล้ว
พูดเหี้ยๆอะไรไว้แหละ
คุณไม่มีอะไรทดแทนให้หน่อยเหรอ
กูชอบ อะไรนะครับ
คุณหายไป2 วันเมื่อวานโทรไปก็ไม่รับคุณไม่มีอะไรทดแทนให้หน่อยเหรอ
ผมส่งโลไปแล้วนะเมื่อวานอ่ะ คุณไม่มาอีกนะผมรอคุณ10
เรา เรา
กว่านาทีนะ
ใช่เหรอ10 นาทีเลยเหรอคือเราก็ไปแล้วแต่ว่าเราไม่เจออะ
3 นาทีครับ
เหลือ3 นาทีเหรอ
ใช่ครับเพราะผมจะต้องเข้าไปธนาคารละ
โอเค
กูนี่มันหล่อจริงๆไอ้เหี้ยลูกไข่วะ แม่ง กูอยากขี้เหร่ชิบหายเลยวะแม่งหล่อจริงๆ อยู่เลเบลสาวก็บอกคิดถึง อยู่ธนาคารสาวก็อยากร้องเพลงให้ฟังโอ้โหแถมอยากจีบ ชีวิตใครมันจะดีเท่ากูตอนนี้วะ เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยวะ
คุณได้ยินเราไหม
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
โอเค ฉันฝันถึง
อยากจะลองสวิตช์เลยครับอยากโดนสอดสัก200 ล้านอะไรเงี้ย
เธอ คนที่อยู่ไกลแสนไกล
มาเดมาเด
ฉันหวานละมุน
เอาสวิตช์เบสสวนดิเอาสวิตช์เบสสวนดิ
อบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงจูบผ่านสายลมให้พัดพาไป เพราะฝันและจริง ยังไม่เคยพบกัน เพราะหวานเกินไป ไม่ว่าใครก็ต้องใจ
แจ็คพี่แจ็คเพื่อนตีพี่เพื่อนตีเพื่อนตี
สั่นเพราะอายเหลือเกินกว่าที่จะพูดคำนั้นเพราะจูบของเธอมันไม่ใช่จูบของฉันความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันคงต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะ
โอ้พี่ใจเย็นพี่โอ้ยพี่ให้โอกาสกันน้อยพี่ให้โอกาสกันน้อยโอ้ให้โอกาสกันน้อยพี่ให้โอกาสผม
ให้โอกาสแล้ว
ให้โอกาสหน่อยได้ไหมครับให้โอกาสหน่อยครับโอ้โหใจเย็นใจเย็นครับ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 โอ้โหเราคนไทยด้วยกันนะ เอ้ยอันนี้เหมือนมีคนแค้นอะไรส่วนตัวเนี่ยเอ้า
เฮ้ยอย่านัวเลยอย่านัว
เฮ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับให้ผมเข้าไปข้างในก่อนครับพี่ โอ้แบ่งกันเล่นเถอะนะโหเดี๋ยวผมนอนยาวเลยพี่ผมให้ผมเล่นเถอะพี่
แบ็คแบ็ค
โหลแย่งเพื่อ
อย่าเลยพี่โอ้ ใจร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องแย่งกันแย่งกันทำไม
โอ้โอ้ โอ้
ไม่มึงจะฟังกูหรือ
ปล่อยกูเถอะกูขอร้องล่ะนะ
เขาจ่อยไปชุบ
ออกไอ้เน็กเล่นคนเดียวเลย
โอ้โห ใจร้ายจริงๆเลยวะ โอ้โห
ทำไม่ดีทำไม่ดีทำไม่ดี
โอ้โหกูตายอ่ะ
ไม่ทำไม่ได้เคยเบรกพี่ยกแพ้นะถ้าพี่ยกยัง
เฮ้ยขอละนะขอเล่นเถอะขอเล่นเถอะ
เดี๋ยวกูเองนะรอบต่อไป
ขอเล่นเถอะขอเล่นเถอะนะ
ไอ้จ้อยจ้อยหรือยกวะ
ขอเล่นเถอะจริงๆขอเล่นเถอะ
เอามีดเบิร์ดเถอะไอ้เหี้ยเครื่องกระสุน
สวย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 
เอาจะไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีดเบิร์ดดีมีดเบิร์ดเถอะเสียเวลา
โอ้
ไป
มาแล้ว
เออสวย
ไอ้โลมเข้าไปทำไมอ่ะ
ยังรออยู่รอดูอยู่
มันลงไปอยู่มันลงมันเปิดไปแล้วเหรอ
เปิดไปแล้วเปิดไปแล้ว
เอางั้นมึงฟังกูขึ้นจากด้านบนแล้วก็
รับแล้วรับแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แบบไม่รู้จักกฎแบบพวกแบบนักเลงอะเวลาเขาอยู่กับหญิงเขาไม่ทำร้ายกันนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่ง พวกมึงไม่ใช่นักเลงว่ะ พวกมึงแม่งอันธพาลไอ้เหี้ย อยู่กับหญิงไม่กูแดก
บอกคนเดียวออกมา เอออะไรกันมึงไหวกันไหมวะ คุย แก๊งปหนึ่งเป้าเนี่ยฮะ
เออจริงไอ้เหี้ยเอ้ยฮัลโหลครับ คนเดียวครับมึงฟังภาษาคนไม่เรื่องเหรอครับเฮ้ย
ก็เสนอตัวก่อนมึงอีก
แล้วมึงเป็นคุยอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอสัตว์นี่ตัวอีโก้ไอ้นี่ว่ะ
โอ้โห มันด่ากันยับเลยว่ะ
เดินออกคนเนี้ย
พอแล้วพอแล้วออกมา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 
ตายตายตาย
โอ้ไล่เป็นนี่เลยไล่
เฮ้ยพุ่งเป็นไรกันน่ะ
เฮ้ยฮัลโหล อันนี้สี่คิงมะยัดกันแบบไม่กลัว
เข้าเลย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 
ไปเข้า
เข้าเลยเข้าเลย
ดูก่อนนะดูก่อนนะ
หยบเข้ามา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 
วิ่งขวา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 
ขอคนนึง
เข้าไป
ขอคนนึงที่เห็นกู สวย สวย
เพื่อนหน่อยนะไม่ได้เห็นฟังกูชุบเพื่อนหน่อย